เริ่มต่ออีกมันหันไปกินน้ำพักยกไปกินน้ำข้อแห้งพะนะอุ้ยหมอแค้นข่อยมาบังลมใหญ่ <laughs> อ่อนซ่อนหมอแค้นพี่น้อง หมอแค้นบังลมใหญ่ แต่ว่าบังลมใหญ่เป่าไปเป่ามากับเมื่อยเป็นคือกันละวะ คือผู้ขานี่ก็ยังข้อแห้งเอาวันนี้ก็ขวัญยี่หาจะละหมอเฮา หมอแค้นเด้อบ่เป็นเซียวกันเด้อ เอาบัดนี้หยุดไว้นี่บ้านนี้สื่อในประวัติสองขบวนพากันลัดบ่ยางตามลำน้ำมาตามทามเลย
ไม่เมาติ
แอบเกือบพ่อไป
ไม่เมาเขาติย่าปากกวงนี้มันไฟมัน
เนี่ยพ่อสนอง กินน้ำอยู่บันไดกันยังมาฟัง
เอาไหมสนะเอาไหม
เอาไหมเอาไหม ทีหลาข้อหนังเนาะว่ามันข้อละข้างเนาะ แล้วคนฟังเอ๋ยบัดนี้หยุดไว้นี่บ้านนี้สื่อในประวัติสองขบวนพากันลัดตัวยางตามลำน้ำมาตามทามเรื่องแก้งแยงมาถึงบ้านลาห้อยหางฟาดลาดนาเป็นตายานของใหญ่หลาย แล้วอยู่ต่อมังคนเลยใส่ซื้อไว้ว่าบ้านลาดห้อยหางลาเมื่อไปทางกาลสินธุ์จินกระแสกันไหลยาวบักเฮานี้มากันพันลำเปล่า บอนปากอ่าว โอ้ย ละเบิดลำที่จอดเปล่าบักเฮาลบและเล่นี่ขึ้นแม่น้ำเปล่า จนว่ามาหอดเฮาเลิ่งบักดอกกาลสินธุ์เห็นหน้าไปตะวันตกเฉียงเหนือเพื่ออยากไปให้มันพ้นขบวนคนละมาถึงนี่พันข้อดินตะเวน คำ โอ้ยนำไปอีกบ่ได้เลยนอนหันก่อนหนึ่งคืนดินมองนี้น้ำเปียกจืนเลยเอิ้นซื้อว่าดอนลูกต่อมาเอาน้ำแฝงแตงเป็นน้ำบานเอิ้นบ้านลูกเด้อทานในตำนานใน บอกเรา ละตื่นมายามมื้อเช้าก็เลยเป่าออกหัวหาละ4 โมงเช้าแล้วละหน้ามาพักผ่อนเช้าแห้งมาจัดแจงอาหารแต่งผ้ามากินข้าวคุณบ่วอนก็เลยเว้าปรึกษากันอย่างควรเพียง แล้วอาวุธมีแต่ว่าหน่อยทั้งมันหน่อยบ่ใหญ่ยาม ดงมองนี้เพิ่นเว้าเลยตั้งต่อเตาเหล็กมีดดวงไหนมันเล็กเอาใส่เตาเผากามหามารวมกันไว้ที่เหล็กแหลมดวงบักใหญ่ จะหมวกสามน้องามใบ งามแก่จะอากิน ละจังว่าครบทุกสิ้นมีเหล็กงามเหล็กแหลมตาเหลียวแนมมองเตาไฟ บอนก็เตาบ่ทันห่างเลยฟ้าเป็น ของไปห่างน้ำทางไป ซ้ำอีกตอง ละอยู่ต่อมังเลยมีคนมาก่อ ขุดก่อเราต้นนาคไม้ บุกเฮือนไว้มาปักเสา ก็เลยเอิ้นบ้านเหล็กบอนตีเหล็กน้ำหาแก่มาเข้าเบาง่ายๆให้จดจำน้ำขึ้นไปเลยเห็นหอยเขาป่าดอยคันดุงดาวเขาพากันถือเงา คอนของกิน เรียบหากิน อยู่ตะเวนออกเมืองกาฬสินธุ์เขาว่าแค่มาเข้ามาเน่าลี่ดอกอยู่ดง คุณบ่วนได้ประกาศปงปงข้าอย่าจงขั้นไผเห็น บ่ต้องเอาโตเป็นให้ตอนมันมาพี่พวงสถานแถวนี้ประวัตินี้ ได้บอกเรา เอิ้นบ้านเหล็กบ้านต้อนบอนค้อนเหล็กมีค่าน้ำหาแข่จนว่าแป้นบ้านค้อนเรียกแก่แผ่นนี้ละแม่นในประวัติ ละตัดมาถึงบ้านหามแห่บนห้องกองแปวแถวนั้นเขาเลยพากันมากินเขาได้เอาแหน มากินแก้ว พอแต่กินอิ่มแล้วเลยขนทอนหาบเอา คนทั้งหลายกะจังเว้าให้เอิ้นว่าบ้านหามแหน ละต่อมาเป็นหามแหให้มวนหูฟังดูของ กินแหนหลายจนควรดอกเมาแหนจนวินมอง เลยเอิ้นเสือบ้านกุนทอง บ้านคนทองให้จือไว้ ฟังไปนา เฮียงสิเดียฟังไปนา เฮียงสิเดียหนอยายนี้ โอ้ยนาโอ้ยหน นางเอ้ยลันนา เดี๋ยว บัดนี้ก่อนที่ 6 แค่สิไปฮอดไส ฟังพี่น้องฟัง ลาวสิไปฮอดหม่องใดแค่บักเฮา ผู้จังหนึ่งมันเอ้ย ใจดีใจว่อน อ่อนซ้อนเด้ บ้านนั้นบ้านนี้มีประวัติ ผู้บ้านหลุดเพิ่นว่าเพิ่นดีใจ ดีใจ เพิ่นว่าเพิ่นมีประวัติในแค่บักเฮาเพิ่นนะ <laughs> บ้านเหล็กเพิ่นก็ดีใจ บ้านหางแหโพนทองเพิ่นก็ดีใจว่าเพิ่นมีประวัติ บ้านนี้มีประวัติไปบ้านนั้นบ้านนี้สิไปฮอดบ้านใดพี่น้อง อ้าว บัดนี้หยุดไว้นี่มวลหมู่ผู้กินแหน ละแวลงมาห้วยสีทน เกิดวุ่นวายอยู่ในดง พอมาถึงคลองน้ำห้วยสีทน คนเอิ้นซื่อ ละคุณแม่เอ๋ย แน่นห้องอยู่เรือน เป็นราสิหากสิทน เลยใส่ชื่อห้วยสีทน แต่เดี๋ยวนี้ได้เปลี่ยนนาม เอิ้นว่าห้วยสีทน แวลงมาฟังน้ำอยู่ในเขตกาฬสินธุ์ หูได้ยินคนจาว่าพ่อห้อยมันจริงแท้ ฮ้องมาถึงห้วยแค่สายตาแลงคันเลี้ยวลำ โอ้ยได้น้องแค่มีหลายอยู่นา แต่มันน้อยบ่ใหญ่ยาว แล้วคุณแม่เอ๋ย เขาว่าแค่บักเฮาข้ามทุ่งหนีไปไกล ตัดสินใจก็เลยลัดขึ้นหลังภูเป้ง เล็งไปถึงภูเขา คันมีคนมาให้ข่าว พอค่ำหนึ่ง พันเห็นตาผาขาว คนว่าแค่บักเฮาไกลไปนี่แต่หมู่บ้าน บุญภูเขา ปัจจุบันนี้นั้นเพิ่นสร้างก่อพระเจดีย์ไว้ให้เฮาสักการะทั้งใหญ่โตดูล้ำ เป็นหม่องปฏิบัติธรรม และอยู่เทิงหลังภูเขา ชาวอีสานฮู้ทุกบ่อน บุญบวรนำขบวนมาถึงแค่บักเฮาเลยมาได้ข่าวมัน ละผู้หน่วยนั้นเอิ้นผู้ข่าวคนโบราณ ละอยู่มานั้นก็เลยแปรเปลี่ยนเป็นดอกภูข่าว คุณบวรก็เลยฟ้าวพาคนคนจนทวง ก็บ่เห็นว่าแค่บักเฮาตาวันคอย 4 โมง ละย่างนำทางคดโค้งมาฮอดตรงห้วยสังกะ และจากว่าไปทางไหนบัดคำแรงลงคอยคอยมันมาคันถึงนี่คันพ่อดีเองบ่หู แน่ แล้วคุณแม่เอ๋ยสายตาแลคันหัวแก่ แรงแล้วคำกระจวนในประวัติเขียนบอกไปครบถ้วนในเอิ้นซื้อหวยสังกะตัดสินใจก็เลยลัดขึ้นเหนือบ่มีหอนตาวันแรงลงคอน กัวศาสตร์นอน อยู่กลางปาง ตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าก็เลยเป่าดอกพับเอา ดงมองนี้เพิ่นเป่าเอิ้นบ้านครับปัจจุบันบางคนพันม่วนแบกเอากระปันนั่นยางหลายวันบ่ทันหูจากตีนพงหอดดงใหญ่ ล่ะคุณแม่เอ้ยคันที่ไปพันคำแล้วเลยนอนนั่นดอกหนึ่งคืน แล้วดงมองนี้เป็นน้ำคำเปียกจืนทั้งสัตว์อื่นก็มีหลายตัดสินใจก็เลยแขนผู้นอนอยู่ปลายไม้บ่ท่านเอก็เลยแกล้งสาแจงมังเป็นมือใหม่ เขาพันลืมนอศาสตร์ไว้ ย้อนความเฝ้ายานบ่ทัน คำมองนี้ว่านั้นเอิ้นคำแขนดูปัจจุบัน เราไปบ่ทันไปเห็นไปเบิ่งดูที่ฉันเล่าเขานั้นนางเขาบ่ทันกินเขาไปบ่เศร้าจนลาลอย พอมาหอดห้วยก้อยเห็นก้อยนี่ขั้นมากลุ่นดังไฟขึ้นให้กี้กินยังก็เป็นปีนปีนก่อยบ่แจมันเมาหนักจนหัวสักลงดินมาสร้างดินพังกันเบา ให้เขาพังนอกเอินเอินว่าห้วยก้อยเด้อพวกหมู่ คันผู้ใดคันหมอหู ไปดูแม่หากบ่ไป จากนั้นได้หยอกเดินป่าตีนสะดุดบางคนมรณะหมดเบื่อก่อยจนตายม้อยลอยบ่เห็นห้อยแก่จะไปแวงอยู่ใส่นอง ล่ะคุณยายเอ๋ย คันผู้ใดฟังต่อ รอบ่โดน ขันออกหน้า ผู้นำขา เฮียงมวยลายผู้นำขา เฮียงมวยลายเด้อคุณยายเอ้ย โอ้ยนาโอ้ยนอนา นี่นะ เฮ้ยสิเป็นตะมวนอยู่ได้เนาะ ก็เจ้านั่งหาแก่ไปหลายๆคนไปสองขบวนสามขบวนอุ้ยไปฮอดมองหันบนนี้ไปกินข้าวอยู่ใสไปนอนอยู่ใสใส่ซื้อมองหันไว้ มา คนสมัยตะกี้หัวดีเติบอยู่เด้ จนว่าได้เป็นตำนานเป็นประวัติมาฮอดเท่าซุมื้อนี่ละวะ หกก่อนมาแล้วมันเอาต่อก่อนที่เก็บเบิ่งกันนะหามันดีเนาะหามันเป็นตาดีไปนะสันดอกไปว่า แล้วคนฟังเอ้ยหนังก็แตกไอ้ป้ายห้อยแข่ใหญ่มันบืนนี่ย่านไหลเด้งย่านมาดักที่บิงเฮิงแลนนี่พวกชาวบ้าน บักเห่าคานขึ้นไปยังอยู่หลังหัวคันดินกิง ย้อนมันหาหมองดีเฮิงกลัวย่านดอกสันใจ ซุ่มนำหาหมู่หนึ่งไปขั้นลอตายเกตสายป่ามันหนาทึบคิดว่ามันสิไปนอนบอนอยากห้องมันมุงป่าก็เลยพังดอกกันมุ่งดอกหาห้อยกันแข่ใหญ่ ลายอยู่ต่อมาคนเลยตั้งชื่อไว้ว่าบูมนย้อนป่าหลายลายอยู่ต่อมาก็จังได้เปลี่ยนชื่อใหม่ย้อนมันดุนคนเลี้ยงหมูมีหลายเลยใส่น้ำว่าหมูมนละแนวหลายคนออกหาแก่บางคนแวงออกกลางเดิน มาหอดบ้านสูงเนินเห็นเป็นเนินขั้นโคตรคอยก็เลยได้ใส่น้ำเลยใส่ซื้อบ้านสูงเนินหมู่หนึ่งไปลอกกำเห็นลิดแลกบ้านนำทันบ้านหน้าทันปัจจุบันบ่แมนคันคันเดาดนบ้านดำทันบ้านบูมนน้ำเดิมตั้งแต่ก่อน คุณววอนนำขบวนมาหาแก่บักเฮา ลาเว้นก่อยคำกะจวนมวนสาดไว้คำแขนบูคันลืมเอาบาดว่าถึงยามนอนกะจังโงเงหาคันว่าลืมสาดคันไว้ เขาจึงเอาน้ำเอินเอาน้ำลืมคันสาดและอยู่ต่อมาจังเอินลำคันสาดต้นการเหลืองมีมากล้นเศร้าสุนดอกคมเย็นละมีหาดทรายคันนางเล่นมีหอดแกงหินเพียงแกงการเมืองเด้อยายไปอุดรคัน ทางที่แต่เดิมนี้กันใส่หวยซื้อของมันลำพันซาดแต่เดิมนี้กันใส่หวยซื้อของมันลืมพันศาสตร์เดี๋ยวนี้เอิ้นซื้อลำพันศาสตร์ทางการเพิ่นประกาศไว้ ให้ดูแม่ปอไก่ แล้วดุงสวนเพิงมีประวัติบอกไว้เดี๋ยวนี้ซื้อบ้านดุงสวนแต่บ่มีคนกวนเพิ่งเหตุทั้งอยู่แถวนี้ ล่ะคุณแม่เอ้ยพ่อดีมาถึงเนี่ยคันเห็นหวย น้องแก่ใหญ่ ละห้อยมันไปขั้นสอนลีอยู่ในเทียมก็สวดธรรม เยี่ยมมองนี่เพิ่นเว้าหลังผู้ดินกีปัจจุบันย่านคนนำมาหันเลยลวงหนีย้อนมันหน่อยก็เลยวอยลงน้ำหนีไปตามลำพันซาคุณบ่วอนประกาศบอกลูกน้องมันเศร้าลีกันแต่กิน เหลียวเบิ่งน้ำคันเลิกนิ่งวังใหญ่หน้าเก่งขามจังเอาน้ำมาลงสื่อวังเก่งขามแท้ ดุลละแม่ก็เลยเพียนเปลี่ยนเก่งขาม ซื้อใหม่ ละเอิ้นวังเก่งขามเด้อพ่อใหญ่เอิ้นวังแก่งขามเด้อพ่อใหญ่บ่แค่หาคันหูไตเพียงใดคันซองดู เขาก็จังได้หูแค่บ่อยู่เคียงมาไกล บ่ทันตายแต่มันหนีคันลวงลงนาคันบังน้ำก็จังพากันได้ติดตามไปอย่างนี้ด่วน คอยถ้าฟัง คันบอนมวนคันบอนมวนไปเห็นแค่ อยู่บอนใด ไปเห็นแค่ อยู่บอนใด หนอคุณยาย โอ้ยนาโอ้ยนอ นอ นา เก่งเติบอยู่ดิ คนสมัยตะกี้ยางขวมป่าพาดงจักว่าขึ้นผู้ขึ้นผาปื้ย ไปฮอดหันกะว่าใส่ซื้อไว้เด้อไปฮอดนี่กะว่าใส่ซื้อไว้เด้อห้วยลำพันศาสตร์ตะกี้มันบ่ได้ว่าลำพันศาสตร์
เป็นอิหยังครับ
ห้วยลืมพันศาสตร์เขาเจ้าลืมไปอยู่คำแขนอูนั่นแหมคำแขนอูก็ยังไปใส่ซื้ออีกเด้อ คำแขนอูนั่นเพิ่นว่าอยู่ใต้น่ะมันย่านพะนะทั้งเปียกทั้งจืดย่านสัตว์สาวาสิ่งมันอันตราย พากันขึ้นไปแขวนอูทั้งปลายไม้ เอิ้นคำแขวนอูเสย ซุมื้อนี้บัดลืมคันสาดซะละ บัดยามสิไป ลืมคันสาดก็เลยไปฮอดยามสินอนแล้ว โอ้ย ตาย มาฮอดน้ำหม่องนี้ข้อยบ่มีสาด อุ้ย ลืมเอาอยู่พุ้นละ คันแขวนอูพุ้นแล้วพะนะ ก็เลยใส่ชื่อว่าห้วยหม่องนี้ชื่อว่าห้วยลืมคันสาด แต่เดี๋ยวนี้ใส่ชื่อว่าลำคันสาดเสย อ่ะ พักยกอีกจักบาทก็เด้อพี่น้อง คันผู้ใดอยากฟังอดใจรอไว้ หมู่เจ้าบ่เปิดพ้ออีก มื้ออื่นหมู่เจ้าบ่ได้ฟังหนา <laughs> จักหน่อยจังฟังเนาะ พักยกกินน้ำ ไปหมอเฮาไปกินน้ำ